สวัสดีครับ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่วงละครพื้นบ้านละครจักรๆวงศ์ๆกับดิน Pacharapapon นะครับ คุณผู้ชมครับ นี่เป็นผู้หญิงหนึ่งเดียวที่ท่านท้าวทุมราชจะยอมจะฟัง เห็นได้จากหลายๆฉากที่ผ่านมานะครับ นี่คือน้องฟ้าใสภูษณิศาโชติกิติมาศผู้ที่แสดงเป็นพระมเหสีจุฑามณีแห่งนครไกรลาศแม่ของลูกๆทั้งเจ็ดนะครับ แล้วคุณผู้ชมเป็นเหมือนดินไหมเวลาที่น้องฟ้าใสนะครับ หรือว่าพระมเหสีจุฑามณีเข้าคู่กับ ท่านท้าวทุมราช หรือว่าน้องบุ๊ค พบศิลป์โตสกุลเนี่ย อมยิ้มเลย เขาจะมีความพ่อแง่แม่งอน มีความกุ๊กกิ๊กมุ้งมิ้งซ่อนอยู่ในนั้นน่ะ เออ มีการโต้กันถกเถียงกัน โดยมากเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของลูกๆนั่นแหละ ทั้งสองเนี่ยรักลูกแต่แสดงไม่เหมือนกัน ซึ่งละครบทก็สะท้อนออกมาให้คนดูอย่างเราเนี่ยได้เห็น มีฉากหนึ่งที่ดินชอบ เดี๋ยวจะบอกนะ อ่า เดี๋ยวจะบอกว่าฉากไหนที่ดินรู้สึกว่า เออ รู้สึกอินมากๆเลยกับฉากนั้นนะครับ นี่ น้องฟ้าใสเนี่ยยิ้มทีโลกสวยไปเลยนะครับ นี่ลองดูภาพเปรียบเทียบนะครับ อันนี้เป็นภาพตอนที่ลูกๆยังเล็กอยู่นะครับ นี่ตอนสาวๆเลย ผมยาวตอนนั้น แล้วก็มารวบผมตอนที่ลูกๆเนี่ยโตแล้วกำลังจะมีสวามีแล้วอ่ะ เป็นเหล่ากินนรแล้วก็มนุษย์สุทน นี่ เปรียบเทียบให้ดูน้องฟ้าใสนะ เป็นลูกครึ่งไทยอเมริกัน อ่าสวยมาก เออแต่จะว่าไปหลายคนก็ถามดินมาแล้วดินก็ยังไม่เคยเห็นเลยเนาะยังไม่เคยเห็นพระมเหสีจุฑามณีบินเนาะเออยังไม่เคยเห็นแบบมีปีกอะไรอย่างงี้ แต่ว่าเขาบินได้นะ ก็เป็นกินรีทำไมจะบินไม่ได้อาแต่ยังไม่เคยเห็นฉากบินคนอื่นก็เห็นหมดแล้วเนาะเออเนี่ยเนี่ยมีพระมเหสียังไม่ได้เคยเห็นบิน อาจจะเป็นเพราะว่าในเรื่องนะครับยังยังยังไม่ไปถึงตรงที่ว่าเออจะต้องบินอะไรอย่างงี้หรือว่าช่วงที่บินเราอาจจะไม่ได้เห็นก็ได้อ่า อายุเท่าไหร่ อ่าหลายคนบอกว่าเฮ้ยเนี่ยขอละครสักเรื่องนึงได้ไหมมีคนบอกนะมีคนบอก สวยมากจริงๆนะ อายุนะเกิดวันที่สี่มีนาคมสองพันห้าร้อยสามสิบสี่ เพราะฉะนั้นถ้ายึดตามปีพศปีนี้ เขาจะอายุสามสิบปีบริบูรณ์แต่ว่าต้องรอวันที่สี่มีนานะก็เตรียมไป Happy Birthday ได้ อายุสามสิบปีครับก็ถือว่ามากที่สุดในบรรดาลูกๆกินรีทั้งเจ็ดนางนะเพราะว่าทั้งเจ็ดนางเนี่ยอายุเนี่ยน้อยสุดคือสิบเก้า มากสุดคือยี่สิบเก้าอายุเฉลี่ยก็จะอยู่ระหว่างประมาณคนอื่นนะยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหกประมาณนี้ นะน้องฟ้าใสก็อายุมากที่สุดแต่สวยสง่าสมแล้วที่เป็นพระมเหสีจุฑามณีแล้วก็ติดตามกันต่อไปคุณผู้ชม ดินว่าความรักของพระมเหสีจุฑามณีที่มีกับลูกเนี่ย ดินชอบนะ รู้สึกว่าเขาเลี้ยงลูกแบบให้อิสระ ไม่ตีกรอบแต่ว่าดูอยู่ห่างๆอย่างที่เขาบอก คอยดูอยู่ห่างคอยประคับประคอง ฉากหนึ่งที่ดินบอกว่าชอบมากก็คือตอนที่พระสุทนเนี่ยเขาสร้างสะพาน ดอกไม้สีทองเสร็จแล้วมีการเข้าไปพูดคุยกัน คือท่านท้าวทุมราชก็ก็ยังไม่ยอมแหละก็มีเงื่อนไขต่างๆนั่นก็เป็นความรักลูกนะแต่ก็เป็นในมุมของเขาคือเขาค่อนข้างจะ มีมีมีกรอบ พระมเหสีจุฑามณีบอกว่าลูกๆของเราเนี่ยเขาโตแล้ว ปล่อยเขาไป แต่ว่าท่านท้าวทุมราชยังมองว่า พวกเขายังเด็กอยู่ ยังเด็กอยู่เสมอ คือจะปล่อยให้ทำอะไรตามอำเภอใจได้ยังไง ตัดสินใจผิดหรือเปล่าแต่พระมเหสีจุฑามณีเขาก็ แย้ง บอกว่าคือมันก็อาจจะผิดหรือไม่ผิดก็ได้ พ่อแม่ของเราก็ไม่รู้ว่าเราจะคิดผิดตัดสินใจผิดหรือถูกมันเป็นเรื่องของอนาคตเฮ้ยอันนี้จริงนะยินว่าจริง เราได้เห็นมุมมองของความเป็นพ่อแม่ที่คนละขั้ว เฮ้ยยินว่าจริงแต่ดีที่คือเรื่องพวกนี้มันควรคุยกันได้ จริง ไม่มีใครรู้ทุกเรื่องยินว่าทุกเรื่องอะอนาคตไม่มีใครรู้อ้าวแล้วถ้าเขาตัดสินใจผิดล่ะแล้วถ้าเขาผิดหวังล่ะเนี่ยคือคนเป็นพ่อนั้นท้าวทุมราชถาม พระมเหสีจุฑามณีบอกว่าคนเป็นพ่อเป็นแม่ทำได้คือถ้าเกิดเขาผิดหวังจริงคือ ปลอบใจเขา อยู่ใกล้ๆเขาดูเขาอยู่ห่างๆคือดินชอบมากชอบตอนที่เขาคุยกันน่ะ อืม คือไอความกุ๊กกิ๊กมุ้งมิ้งถกเถียงกันนี้เราก็ได้เห็นไปละก็มีอ่ะแล้วก็หลายๆครั้งเนอะหัวเราะที่หลังดังกว่าเหมือนกับครั้งล่าสุดที่พระสุทนเนี่ยก็สร้างสะพานเพชรพลอยสำเร็จนะท่านท้าวทุมราชก็ติดตลกด้วย เออ ก็เป็นคู่ที่ออกมาทีไรอย่างที่บอกอมยิ้มน่ารักแล้วก็ลุ้นว่าเขาจะสนทนาอะไรกันนะครับแต่ก็ฉากนั้นแหละอย่างที่บอกนี่รู้สึกว่าเออเออเออมัน มันมีความแบบสะท้อนความเป็นพ่อแม่ท่านท้าวทุมราชก็รักลูก แต่เขามีกรอบมีความห่วงห่วงแบบมากๆเลยอ่ะอืมดินก็ยังไม่มีลูกดินก็ ก็ ก็ไม่รู้ว่ามันจะความรู้สึกมันจะขนาดไหนอ่ะแต่ว่าเอาแค่แบบเด็กตัวเล็กๆดินชอบเล่นกับน้องๆเด็กๆตัวเล็กๆอ่ะ คือแค่เขาจะบางทีดินเป็นนะ เดินเดินไปอย่างเงี้ย คือเราก็ไม่อยากให้เขาอยู่ห่างจากเราเรากลัวว่าเฮ้ยเขาจะสะดุดไหมหรือเขาจะ คือกลัวไปหมดอ่ะ ดินรู้สึกว่าเออดินคิดอยู่นะเมื่อเช้านี้ตอนอาบน้ำรู้สึกว่า ถ้าเกิดสมมติสมมติเรามีลูกเราคงจะห่วงเขามากๆเราคงจะกลัวแบบกลัวเขาเจ็บกลัวเขาแบบ เป็นอะไรอ่ะแต่ว่าอีกมุมนึง เราก็มองว่าเฮ้ยถ้าเกิด ไม่ให้เขาเจ็บหรือว่าไม่ให้มันเป็นไปตามสิ่งที่มันควรจะเป็นอย่างเงี้ย มันก็เหมือนอยู่ในกรอบ เขาก็ไม่ได้เผชิญโลกเขาก็ไม่สามารถที่จะรู้ได้ว่าเออเจ็บมันเป็นยังไงหรือว่าเจ็บแล้วเขาจะแก้ไขหรือจัดการมันยังไงอันนี้ดินรู้สึกว่า มเหสีจุฑามณีเนี่ย เขาสะท้อนให้ดินเห็นตรงนี้ ละครสะท้อนให้ดินเห็นตรงนี้ว่าเออนี่คือลูกนะสิ่งที่เราทำได้คือ ดูเขาอยู่ห่างๆประคับประคองเขาไม่ใช่ไปตีกรอบให้เขาแต่ก็เข้าใจในความรักของท่านท้าวทุมราชครับคุณผู้ชม อืม นี่คือความเป็นพ่อเป็นแม่ที่ดินเห็นนะคุณผู้ชมรู้สึกยังไงอยากจะพูดถึงพระมเหสีจุฑามณียังไงใต้คลิปนี้เลยนะครับแล้วก็ช่วงท้ายล่าสุด นี่แหละ คือผู้หญิงคนนี้เป็นคนที่ไป ช่วยพระสุทนให้ ลองไปซิไปที่ห้องต้นระลึกชาติซิ มันอาจจะช่วยให้สะพานเพชรพลอยสำเร็จ ไม่ต้องบอกคนอื่นนะ คอยช่วยมโนรา ทำทุกอย่างในสิ่งที่มันจะเป็นความสุขของลูกอ่ะ อืม แต่ว่าไม่ใช่ว่าเขาไม่ฟังท่านท้าวทุมราชเลยนะก็มี หลายครั้งที่เขาสุดท้ายแล้วเขาก็ฟังเพราะว่าท่านท้าวทุมราชเป็นพ่อเมืองไง แต่ว่าก่อนนะมันจะมีการถกเถียงมีอะไรกันก็มีบ้างไม่ใช่บ้างหรอกทุกครั้งเลยดีกว่าแต่ว่าสุดท้ายถ้าท่านท้าวทุมราชตัดสินใจแล้วเขาก็ ต้องรับฟังแล้วก็ยอมรับซึ่งเราก็เห็นในละครนะครับแล้วก็หลายครั้งนี่ถึงขั้นเอาตัวไปไปขัดขวางนะที่จะจัดการกับพระสุทนกับกินนรพยุงธรรมก็เนี่ยมุกเนี่ย อืมแต่อย่าทำตามนะมุกนี้อืม เนี่ยที่แบบกั้นหายใจอะไรเนี่ย เออคือเขาแบบยอมทุกอย่างเลยแล้วก็กลับล่าสุดคุณผู้ชมล่าสุดนี่หลายคนบอกว่านี่มันต้องอย่างนี้แหละเป็นคนที่ตอนแรกก็เหมือนจะตลกตลกเนะสะพานเพชรพลอยเสร็จอะไรเนี่ยก็ เดินไปไปบอกว่าสุดท้ายแล้วนะมันต้องเป็นข้อสุดท้ายคือ พระองค์จะต้องไปถวายสัญญากับพระศิวะเป็นคนออกความคิดนี้แล้วก็พาไปแล้วเขาบอก เนี่ย ให้ถวายสัญญา เพราะเขารู้สึกว่ามัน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 เยอะไปแล้ว พอได้แล้ว มันถึงเวลาของลูกๆแล้วรู้สึกว่าเป็นแม่เมืองที่ดีมากเลยนะ คือคอย เป็นคู่คิด เตือนสติหรือว่าถกเถียงแย้งในข้อมูลน่ะแม้ว่าบางทีเขาจะดูแบบ เพราะว่าท่านท้าวทุมราชก็เถียงไม่หยุดเหมือนกัน อ่ะแสดงดีมากๆคุณผู้ชมอยากพูดถึงพระมเหสีจุฑามณีใต้คลิปอย่างที่บอกแล้วก็ผู้แสดงก็คือน้องฟ้าใสภูษณิศาโชติกิติมาศนะเต็มที่เลยใต้คลิปย้อนไปก่อนหน้านี้อันนี้เป็นเรื่องที่สี่สำหรับละครพื้นบ้านตอนเช้านะก็เอามาพูดย้ำอีกครั้งหนึ่งตอนแรกที่เราเห็นเขาเนี่ยก็คือพระธิดาเหมยฮวยนะออกจีนๆพระธิดาจีน เรียบร้อยอ่อนหวานแต่ตอนจบเศร้าครับไปหาดูได้ที่ยอพระกลิ่นใน YouTube ช่องสามเศียร พอมาเรื่องที่สองก็ร้ายนะคู่กับน้องบุ๊ค พบศิลป์อีกนะฮะพระมเหสีอัคนี ร้ายเลยสำหรับดินคือร้ายสุดโต่งเลยนะ ไต่ระดับความร้ายขึ้นมา อยากได้อยากครอบครองเป็นมเหสีฝ่ายซ้าย ก็กลั่นแกล้งมเหสีฝ่ายขวาปทุมมาแล้วก็ลูกๆนะครับความร้าย ยาวไปจนถึงการเป็นนางเสือสมิงในช่วงท้าย ร้ายไม่หยุดแสดงดีย้อนไปดูครับสี่ยอดกุมาร นะก็คู่กับน้องบุ๊ค พบศิลป์ตอนนั้น พอมาขวัญฟ้าหน้าดำก็ดูโตเป็นมเหสีอีกก็ดูโตขึ้นมาหน่อย บทบาทอาจจะไม่เยอะมากแต่ว่าก็เป็นคู่ชีวิตที่ดีกับเนื้อหัวนะครับแล้วก็มาเรื่องล่าสุดนี่แหละ นะ เป็นกินรีอย่างที่เราติดตามกันจะเห็นว่าถ้าใครได้ติดตามนะสี่เรื่องนี้มีความแตกต่างกันอย่างชัดเจนมากๆ แต่ละเรื่อง เราได้เห็นพัฒนาการเห็นฝีมือที่ถ้าเราเชื่อและเราเห็นความแตกต่างนั่นแหละ เราเชื่อในบทบาทนั้นแล้ว คิดว่านี้มันมันคงเป็นที่สุดของความเป็นเป็นนักแสดงที่ได้บทที่หลากหลายนะคนดูเองก็ได้เห็นความหลากหลายถ้าเราสมมติเราติดตามเราเป็น เอฟ ซี เป็นแฟนคลับของคนคนนี้ ถ้าเราได้เห็นความหลากหลายทางการแสดงเนี่ยดินว่าเออมันคุ้มนะแล้วเนี่ยสี่เรื่องแล้วเนี่ย อันนี้ไม่นับรวมผลงานอื่นๆนะ ติดตามผลงานของน้องฟ้าใสกันต่อไปครับแล้วก็สนับสนุนแล้วไปดูโค้งสุดท้ายด้วยกันนะว่าสุดท้ายแล้ว บทสรุปความรักของพระสุธนมโนราจะเป็นยังไง คนเป็นพ่ออย่างท่านท้าวทุมราชท้ายที่สุดแล้วเนี่ยจะ เป็นยังไง เมื่อเห็นความรักที่ไม่รู้สุดท้ายจะเป็นยังไงนะ พระมเหสีจุฑามณีล่ะแน่นอนคนนี้ คอยส่งกำลังใจให้กับลูกๆดูลูกๆอยู่ห่างๆอย่างที่เราได้เห็นอยู่แล้ว นะติดตามไปด้วยกันแล้วก็คุณผู้ชมครับฝาก TikTok Pacharapapon เหมือนเดิมครับในช่วงท้ายนี้ก็ไปกดติดตามได้ นะเดี๋ยวดินจะแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้ด้วย นะเดี๋ยวพอครบพันคนเดี๋ยวดินคงไปไลฟ์สดบ่อยๆด้วยตรงนั้นนะเพราะน่าจะสะดวกกว่า YouTube ก็น่าจะเป็นคลิปแบบนี้แหละ นะครับขอบคุณที่มาติดตามรับชมแล้วก็สามช่องทางด้านล่างนี้เหมือนเดิมนะครับวันนี้ไปแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะมาย้ำกันในช่วงนี้อย่าประมาทนะ ใส่แมสไม่พอล้างมือนะครับออกไปข้างนอกก็ อย่าไปหยิบจับแคะแกะเกาบ่อยๆนะระมัดระวังตัวเอง กลับเข้าบ้านมาก็รีบอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าสระผมเลยนะก็ใช้ชีวิตอย่างประมาทแต่ก็อย่าระแวงเกินไป ไปแล้วครับพบกันคลิปหน้า สวัสดีครับ